Hi everyone, how are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำค่ะ มาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวทบทวนเสียง Y กันก่อนนะคะ Y ให้เสียงเยอะค่ะ Y ให้เสียงเยอะค่ะ Yolk Yolk Yarn Yarn Yogurt Yogurt Yellow Yellow Yacht Yacht ดูภาพนะคะ แล้วก็ทราบความหมายไปในตัวเลย Y ให้เสียงเยอะค่ะ มาฝึกลิ้นกันนะคะ คุณครูแบ่งช่วงของคำในประโยคด้วยสีค่ะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มค่ะ ออกเสียงตามเลยนะคะ สีแดงค่ะ I I สีเหลืองค่ะ have have สีน้ำเงินค่ะ yolk and yogurt yolk and yogurt สีส้มค่ะ on yacht on yacht I have yolk and yogurt on yacht. I have yolk and yogurt on yacht. แปลความได้ว่าฉันมีไข่แดงและโยเกิร์ตบนเรือยอชต์ have ในที่นี้น่าจะให้ความหมายว่ากินนะคะ หรือว่ารับประทานก็ได้ค่ะ มาค่ะ เสียง ซี แซด นะคะ เสียง ซี แซด ให้เสียง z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  ออกคล้ายๆกับเสียงตัว S นะคะ แต่ว่าปลายลิ้นแตะบนเพดานค่ะ Z Z อ่ะถ้าเราจับที่คอ เราจะรู้สึกว่าคอมีการสั่นสะเทือนค่ะ Z Z เป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาไทยนะคะ ก็จะยากสักนิดหนึ่ง C Z ให้เสียง Z Z คำแรกค่ะ Zoo Zero Zoom Zebra Zigzag Zigzag คำไหนเอ่ย Zigzag ไม่ใช่แล้วนะคะ Zero Zoo Zoom คำตอบก็คือ zebra zebra ม้าลายค่ะ Z ให้เสียง Z Z ดูเนื้อเรื่องกันนะคะ This is a zoo. This is a zoo. This is a zebra. This is a zebra. นี่คือสวนสัตว์ และนี่ก็คือม้าลาย That zebra drank Coke Zero. That zebra drank Coke Zero. เจ้าม้าลายตัวนั้นดื่มโค้กซีโร่ค่ะ It walk zigzag. It walk zigzag. It walk zigzag. อ่ะมันเดินซิกแซกไปซิกแซกมานะคะ ท่าทางจะเมาโค้กซีโร่แน่เลย ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เสียงสุดท้ายคือเสียงที่ ยี่สิบหก ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ยี่สิบหก เสียงค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมจำได้หมดแล้ว คลิปต่อไปก็จะเป็นการหัดสะกดคำละค่ะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนคำศัพท์เยอะๆ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาหัดสะกดคำกันค่ะ สำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ